สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นและดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะมาสนทนากันต่อเนื่องนะคะในเรื่องของการดูแลลูกหลานเยาวชนไทยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเด็กๆนะที่เข้าไปอยู่ในความดูแลในกระบวนการยุติธรรมนะคะนั่นก็คือในส่วนของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนวันนี้ค่ะเราได้เชิญท่านอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนท่านพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์มาร่วมสนทนากันค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้เราได้สนทนากับท่านแล้วก็ทำให้เราได้ทราบนะคะว่าเด็กๆที่อยู่ในความดูแลของกรมพินิจเราเกือบ สามพัน คน
ครับ
นะน้องๆเขายังได้เรียนหนังสือนะคะท่านผู้ชมยังได้โอกาสในการพัฒนาตัวเองพัฒนาชีวิตแต่นอกเหนือจากเรื่องของการเรียนเนี่ยทางกรมยังช่วยดูแลช่วยพัฒนาน้องๆยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่เรียนตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับว่า
ค่ะ
ปัญหาของเด็กเยาวชนที่เข้าสู่การท่านนั้นมีอยู่แค่สามหลัก หลักแรกคือหลักครอบครัว
ครอบครัวมีปัญหานะคะ
นะครับหลักที่สองคือการศึกษาที่ที่เขาขาดช่วง
ค่ะ
หรือไม่ได้รับการพัฒนาด้านการศึกษา
ค่ะ
นะครับ ปัญหาที่สามคือปัญหาเศรษฐกิจนั่นคือความยากจนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องนำมาพัฒนาเขาเนี่ยก็คือนอกจากการศึกษาที่เราได้จัดให้อย่างอย่างมีความหลากหลายนะครับ นั้นการการฝึกอาชีพ หรือการให้เขาเรียนรู้ในการที่เขาจะสามารถดำรงชีพได้
ค่ะ
ก็คือการให้มีงานทำได้เรียนรู้ว่าการทำงานเป็นอย่างไรในในชีวิตจริง เพื่อให้เขาสามารถดำรงตนในสังคมได้เมื่อเขาออกไป
แล้วเราทำยังไงคะท่านอธิบดีคะ
เราเรามีกระบวนการในการฝึกอาชีพนะครับ ทั้งขณะที่อยู่กับเรา รวมถึงกลไกในการที่เราสามารถเอาเข้าไปฝึกอาชีพกับผู้ประกอบการภายนอกได้ ขณะที่เขายังต้องถูก ถูกที่อยู่กับเรา อันนี้อันนี้
คืออยู่ในความดูแลของเราก็ยังออกไปนอกสถานพินิจได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนตอนแรกว่าชีวิตจริงเขาอยู่ข้างนอก
อ๋อ ค่ะ
แล้วยังอยู่อีกยาวนานดังนั้นการที่อยู่ในในสถานที่ควบคุมเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาเขาอย่างจริงจัง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เขาไม่ได้เรียนรู้ในการที่เขาจะใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริง งั้นการที่เขาสามารถเข้าไปปรับตัวในการทำงานจริงๆ ในสถานประกอบการจริงๆ ในองค์กรที่เขาเป็นมืออาชีพในงานนั้นๆ
ค่ะ
ที่เขาสนที่เด็กสนใจที่เด็กอยากอยากอยากเรียนอยากเรียนรู้
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะท่านคะ
ก็ไม่ว่าร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ
อ๋อไปเป็นบาริสต้าเหรอคะ
เป็นทั้งบาริสต้าและก็เป็นพนักงานขาย
อืม
นะครับ อันนี้เราเราทำจริงๆ เราให้เขาไปทำงานในร้านจริงระยะเวลาหนึ่งประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ เดือน อันนี้มีโครงการที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แล้วทำอยู่ หรือในร้านอาหารร้านอาหารระดับ บอกง่ายๆระดับมิชลินหนึ่งดาว
ไปน้องเขาไปฝึกอะไรคะเชฟเหรอคะ
เราก็ ก็ฝึกกับเชฟเลยครับ ฝึกในห้องครัว แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเป็นเชฟได้นะครับ
อืม เป็นผู้ช่วย
แต่แต่ได้เรียนรู้ในการที่เขาจะพัฒนา
อืม
หรือการดำรงชีวิตกับเพื่อนร่วมงาน กับคนที่ต้องทำงานด้วย
ค่ะ
การ control ตัวเองในการที่จะอยู่ในที่ทำงาน หรือการที่เขาจะสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสังคมบริบทของเพื่อนร่วมงาน
ชีวิตจริง
ครับ อันนี้เป็นชีวิตจริงซึ่ง
นะคะอืม
เราเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้ พัฒนาการเขาได้สร้างวุฒิภาวะให้เขาได้
ขออนุญาตแอบถามนะด้วยความเคารพท่านผู้ชมอาจจะนึกว่าแล้วน้องเขาจะยังอยู่กับเราไหมฮะถ้าเขาออกไปแล้วแล้วเกิดเขาไปเลยล่ะคะท่านอธิบดีอ่า
ครับ อ๋อ เราเราเราก็ต้องเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องชีวิตจริงถูกไหมฮะดังนั้นเราอย่าไปกังวลกับสิ่งที่เขาจะไม่อยู่กับเรา
ค่ะค่ะ
เราเรามุ่งหวังให้เขาสามารถไปอยู่กับพวกเราได้อย่างมีคุณภาพมากกว่า
คือเราจะอธิบายเขาเราเราจะบอกเหตุผลเขา
ครับ เรามีกลไกครับมีกลไก
มีวิธีการสื่อสารกับเขาใช่ไหมคะ
การการเอาเข้ามาฝึกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบที่เขาสนใจด้วยหนึ่งนะครับ
ค่ะ สมัครใจใช่ไหมท่าน
ใช่ครับแล้วก็ผู้ประกอบการนั้น มาช่วยกันคัดเลือกด้วยนะครับว่าว่าเป็นเด็กที่มีความ
ตั้งใจจริง
สนใจฮะฮะ
อืม
แล้วก็ให้โอกาสเด็กฉะนั้น การทำอย่างเงี้ยเราเชื่อว่าสร้างวุฒิภาวะให้กับเด็กได้ ให้กับเยาวชนได้แล้วเมื่อเด็กชอบเด็กสนใจได้ทำสิ่งที่ชอบเขาจะมีสมาธิกับสิ่งนั้นนะครับเขาจะไม่ไปสนใจสิ่งที่ผิดๆอีก
ค่ะ
นะครับไม่ไปสนใจยาเสพติดไม่สนใจเนื่องจากเขามีสภาพแวดล้อมที่
อือฮึอือฮึ
ที่เขาเขาพอใจและเขามีความสุขกับสิ่งนั้นอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่กรมพยายามทำในสิ่งนี้ให้มากที่สุดครับ
ดิฉัน ดิฉันว่าน้องๆเขาน่าจะภูมิใจด้วยนะว่า ก็เขาก็ได้รับการคัดเลือกนะเขาก็ได้รับการยอมรับให้ให้เข้าร่วมโครงการนี้นะเขาเขาน่าจะ
ครับ ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นเป็นอันนี้คือวุฒิภาวะที่ที่เขาจะเกิดขึ้นจากความคิดของเขาเองซึ่งผมว่ามันก็จะติดตัวเขา
ปลื้มใจภูมิใจนะ อืม ค่ะ อ่า
นะครับมากกว่าที่เขาอยู่ในพื้นที่จำกัดในความควบคุมแล้วเราพยายามสอนนู่นสอนนี่ให้เขาแล้วเขาไม่ได้เห็นว่าจริงๆมันทำทำได้แค่ไหน
ค่ะแล้วน้องๆที่เข้าร่วมโครงการฝึกทักษะความสามารถเหล่านี้เนี่ยมีที่สำเร็จหรือว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจของกรมเราบ้างไหมคะท่าน
ครับ โอ้เยอะเลยครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าถ้าจะเรียนในที่นี้เอาเอาเอาที่สำคัญสำคัญนะครับสำคัญอย่างเช่นถ้าในเรื่องร้านกาแฟเนี่ยนะครับเราทำโครงการกับอขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเป็นเป็นเป็นหนองเบรนี่เบคแอนด์บรู
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าถ้าจะเรียนในที่นี้เอาเอาเอาที่สำคัญสำคัญนะครับสำคัญอย่างเช่นถ้าในเรื่องร้านกาแฟเนี่ยนะครับเราทำโครงการกับอขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเป็นเป็นเป็นหนองเบรนี่เบคแอนด์บรูซึ่งร้านกาแฟเบรนี่ซึ่งเขามีสาขาทั่วประเทศ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ อ๋อ เบเกอรี่เยอะมากเลยนะคะอืม
ครับ เราก็เราก็มาทำโครงการกับกรมนะครับรับเด็กเรารุ่นละสี่เดือน
ค่ะ โอ้สี่เดือนนี่นานนะคะ
นะครับ แล้วแล้วทางผู้ประกอบการรายนี้ก็ ทำร้านหนึ่งร้านเนี่ยเพื่อให้เด็กเราไปทำงานเป็นร้านจริงๆนะครับขายของจริงๆขายคนซื้อจริงๆแล้วเด็กเราทำงานแล้วก็ตอนนี้เป็นรุ่นที่หกแล้ว
อืมค่ะ
รุ่นที่หกแล้ว
แสดงว่าถ้ารุ่นที่หกรุ่นที่หนึ่งสองสามสี่ป่านนี้ก็ลงร้านเลยใช่ไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็
ไปทำงานได้
ก็โอ้นอกจากลงร้านให้ทุนเรียนด้วยครับ บางเด็กบางคนอยากเรียนด้วยทำงานด้วยเขาก็ให้ทุนเรียนบางคนจบแล้วไม่อยากทำงานอยากไปทำอื่นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาก็จะสามารถได้คนที่ที่มีความสามารถที่ที่จะเหมาะสมกับอยู่กับกับร้านเขาด้วยซึ่งก็เป็นการพัฒนาบุคลากรให้เขาไปด้วยในตัว
อย่างนี้เด็กๆเขาจะไม่กลับมาหากรมพินิจแล้วต่อให้เขารักกรมพินิจเขาก็จะไม่กลับมาใช่ไหม
ผมผมผมเชื่อว่า
<chuckles>
ตอนนี้มันก็เห็นเห็นผลแล้วนะครับในในบางเรื่องแต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พอเขามีทิศทางที่ชัดเจนเขาดำรงชีวิตอยู่ได้
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับมีรายได้มีเงินมีทอง เราเชื่อว่าเขาไม่กลับไปหาไปสิ่งที่เขารู้ว่ามันไม่ถูกไม่ต้องตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับ
อืม แล้วอย่างเป็นลักษณะฝึกความสามารถฝึกงานกับงานช่างหรือกับโรงงานอย่างนี้มีไหมคะท่านอ๋อ
มีครับมีครับมีครับมี
มีมีความร่วมมือกับหน่วยงานไหนยังไงบ้างคะท่านคะในการให้โอกาสเด็กๆเหล่านี้อะค่ะ
จริงๆการฝึกอาชีพของเราก็ทำร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยนะครับฝึกทั้งภายในรวมถึงภายนอกเนี่ยก็ก็มีโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งนะครับ อย่างทางอมตะนครก็มีหลายโรงงานที่ที่เข้าร่วมกับเราแล้วก็เอาเด็กเราไปฝึกงาน ชอบอกชอบใจก็เด็กเราอยู่กับเขาหลายหลายรุ่นมากแล้วนะครับแล้วก็
อ๋อ ก็คือได้งานทำต่อเลยไหมคะท่าน
ครับ ปรากฏว่าอยู่นานกว่าพนักงานเขาบางคนเนี่ย <laughs> ครับ
<laughs> แสดงว่าน้องเขาได้งานโดยปริยายเลยนะอ๋อก็เป็นชีวิตใหม่ให้เขาเลย
ครับใช่ครับ ครับ
นะฮะแล้วหน่วยงานที่มาจับมือกันนะนะฮะกับทางทางกรมพินิจเราอะนะฮะคือกำลังมองอยู่นะฮะว่าถ้าเรามีคนเข้าไปช่วยเด็กๆเยอะๆน่าน่าจะดีไหมฮะท่าน เราอยากให้ใครมาช่วยยังไงบ้างไหมฮะ
ดีครับอันนี้ อย่างอย่างที่เรียนนะครับชีวิตจริงเขาอยู่ข้างนอก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น โลกภายนอกคือโลกที่เขาต้องอยู่จริงๆฉะนั้นโลกภายนอกคือใครก็คือคือพวกเราเนี่ยครับที่เราจะต้องมาช่วยกันนะครับทั้งภาคเอกชนภาครัฐวิสาหกิจนะครับแม้กระทั่งทางราชการอย่างเช่นทหารที่ผม
ค่ะ
ทางท่านผู้บัญชาการ กองทัพบกปัจจุบันท่านก็กรุณากับเด็กกลุ่มนี้นะครับท่านก็รับเด็กกลุ่มนี้เพื่อให้ไปเป็นทหารในแบบที่ไม่ต้องบังคับแบบภาคสมัครใจ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับปีนี้เรา เราก็สามารถ ให้เด็กนั้นสมัครใจไปเป็นทหารเป็นลูกผู้ชายชาติทหารได้ตั้งเกือบสี่ร้อยคน
น้องๆเขาสมัครไปเป็นทหารเหรอฮะ
ใช่ครับ สมัครครับสมัครด้วยแล้วก็ผู้ปกครองยินยอม
ทหารนี่ระเบียบเยอะกว่าอยู่กับกรมพินิจหรือเปล่าคะท่าน
ก็ท่านลองนึกเลยครับว่า เด็กออกจากกรมพินิจกับเด็กที่ออกจากค่ายฝึกทหารเราจะชื่นชมเด็กคนไหนมากกว่ากัน
โอ้น้องเขาเป๊ะเลยนะฮะถ้าออกจากค่ายทหารนี่ต้องมีระเบียบวินัยมากนะ
ครับ ครับ อันนั้นนี่คือคุณภาพของของของคนของเราครับ
ซึ่งเราก็ให้โอกาสน้องเขาตรงนี้
ให้โอกาสครับ
โอ้ก็ดี
จะได้โอกาสก็คือผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ต้องให้โอกาสด้วย ไม่ใช่กรมให้โอกาสได้อย่างเดียว
อืม <laughs> ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะฮะท้ายสุดตรงนี้นะฮะท่านอธิบดีวรรณพงศ์อยากจะฝากนะฮะกับผู้ใหญ่กับคนในสังคมอย่างไรคะท่านคะเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับ ก็ทุกคนอยากได้โอกาสนะครับแต่โอกาสนั้นจะมีทุกคนหรือไม่ไม่ไม่มีใครทราบได้นะครับแต่กรมนั้นพยายามจะให้โอกาส นอกจากให้โอกาสไม่ได้ก็ต้องสร้างโอกาสด้วยนะครับนั้นหัวใจสำคัญในการที่เราจะ เชื่อว่าเด็กและเยาวชนในอนาคตของเรานะเขาจะมีคุณภาพและเป็นทรัพยากรที่ดีนะครับ มันต้องเกิดจากพวกเราครับทุกคน นะครับกรมมีหน้าที่ในการส่งเสริมพัฒนาเขานะครับแต่โอกาสทั้งหมด ก็ต้องได้รับจากสังคมทุกภาคส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างบุคลากรในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับก็ขอความ ดูว่า ขอให้ท่านได้ช่วยเหลือให้โอกาสกับเด็กเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะเขาก็จะเป็นอนาคตของเราส่วนหนึ่งเหมือนกันขอบคุณนะครับ
ค่ะ อีกนิดหนึ่งนะคะท่านอธิบดี แล้วในส่วนของคนที่เป็นผู้ปกครองหรือว่าญาติพี่น้องผู้ใหญ่ใกล้ชิดนะฮะในเชิงของการป้องปรามป้องกันไม่ให้น้องๆต้องมาอยู่ในกระบวนการยุติธรรม ท่านอยากจะฝากอย่างไรด้วยไหมคะ
ผมขออนุญาตสองส่วนนะครับ
เชิญค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่เรียนตอนต้นว่าปัญหาของเด็กกลุ่มกระบวนการยุติธรรมนั้นก็คือเกิดจากสภาพครอบครัว นะครับอันนี้เป็นเรื่องชีวิตจริงในชีวิตจริงอันนี้เราแก้ อดีตไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองที่มีลูกหลานก็อยากจะให้ช่วย ได้ดูแลใกล้ชิดนะครับแล้วก็แล้วก็ให้ความอบอุ่นนะครับเข้าใจว่าแต่ละสภาพครอบครัวอาจจะมีความหลากหลายมีความแตกต่างแต่ท่านเชื่อเถอะครับว่า เด็กต้องการไม่มากหรอกนะครับต้องการความเข้าใจต้องการเวลาบ้างนะครับถ้าท่านมีสิ่งเหล่านี้เด็กจะอยู่ในกรอบในในการพฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับ ส่วนกลุ่มเด็กที่ได้กระทำผิดพลาดพลั้งเผลอมาแล้วนั้นผมเรียนว่าด้วยกลไกที่เราทำมาเนี่ยนะครับในเรื่องการให้การศึกษาและการฝึกอาชีพแล้วนั้นเนี่ย เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ นะครับเขาจะมีครอบครัวมีลูก เราเชื่อว่าเขาจะดูแลครอบครัวเขาได้ดี เขาจะลูกหลานเขาจะไม่กลับมาทำผิดอันนี้เป็นเรื่องในเชิงงานป้องกันที่เรามีความคาดหวังเอาไว้ในภารกิจหน้าที่ของกรมครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมนะฮะฟังท่านอธิบดีวรรณพงศ์พูดแล้วนะพวกเราเป็นส่วนสำคัญนะที่จะให้โอกาสกับน้องๆเหล่านี้ในการสร้างชีวิตและก็สร้างทรัพยากรที่มีค่าให้กับประเทศไทยของเรานะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีวรรณพงศ์อย่างยิ่งนะฮะขอบพระคุณมากค่ะกลับมาติดตามรายการเพื่อประชาชนได้ใหม่นะฮะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ